ปิงเห็นว่าตอนที่มา cast เรื่องนี้ว่างๆก็เลยมา cast ยังไงเราสนใจวงการบันเทิงมาก่อนไหมลูก
อ๋อจริงๆสนใจตั้งแต่เด็กๆแหละครับแบบ
ครับ
เห็นแบบพี่ๆคนอื่นเขาแบบ ดาราแบบหล่ออะไรเงี้ยแล้วคือเราก็แบบเออแบบคิดว่าแบบเออวันหนึ่งเราก็แบบอยากเป็นเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ยใช่
อา อาอืมตอนนั้นแบบอายุเท่าไรที่เริ่มรู้สึกว่าเอออยากลองอะไรอย่างเงี้ยอยากมาทำ
ก็ช่วงประมาณมหนึ่งมสองประมาณเนี้ยครับใช่
ครับ อืมดูอะไรอะทำไมแบบจุดประกายเรา
อ๋อตอนเด็กก็แบบพวก
ดู
หนังฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยใช่แล้วอย่างหนังของพี่ใบเฟิร์นอย่างเงี้ยตอนเด็กสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเงี้ยโหตอนเด็กๆนี่คือชอบมากจริงๆทุกวันนี้ก็คือแบบเป็นหนึ่งในหนังที่คือแบบยังชอบแบบ
อา เออๆ อืม ยังชอบอยู่
อันดับต้นๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่
อาแล้วอย่างตอนที่ไป cast อะเราคิดคือตอนที่ไป cast อะรู้ไหมว่า character คล้ายเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกยังไม่รู้
ไม่รู้เลย
ตอนแรกยังไม่รู้เลยแต่ว่าแบบพอแบบดูไปดูมาอย่างเงี้ยเอ้ยเออมันเหมือนเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายอย่างมากใช่
เออ เออแล้วตอนไป cast เราทำยังไงให้พี่ๆเขาแบบสนใจและเลือกเราจนได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนไป cast คือยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำออกมาเป็นยังไง
เออๆ
คือแบบเฮ้ยแบบเราแบบ ทำได้ตามที่เขาแบบวางไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีๆก็ได้ก็งงอะงงเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบไป
อา อืม อืม
cast มาหลายที่ก็คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ใช่
ไม่ได้เลยอืม
ก็คือเลยแบบไม่ได้คาดหวังอะไร
อ๋อเออคือไปอันนี้ไม่คาดหวังเลยว่าจะได้แล้วพอได้ความรู้สึกแรกเป็นไงลูก
ใช่ไม่ไม่เลย งง
งง <chuckles> เออ
งงเลย คือแบบอย่างที่บอกคือ
ครับ
มันไม่เคยได้มาก่อนเลยพอได้ปุ๊บมันก็งงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
ดีใจพูดไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยแบบบอกป้ามาเจ้อะไรเงี้ยโอ้โห
ครับ เออๆบอกทุกคนเลย <laughs>
กระโดดโลดเต้น
แล้วที่บ้านเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของที่บ้าน
<laughs> โหที่บ้านก็ดีใจนะแบบเห็นเราแบบจะมีแบบ ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม อืมแล้วเตรียมตัวยังไงทีนี้พอรู้ว่าจะได้รับบทเฉินไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โห ได้บทมานี้อ่านทั้งวันเร็วอ่าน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 แล้วอ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่านทั้งวัน เออๆๆ เออ อาแล้วเป็นยังไงบ้างพอแบบได้เริ่มทำการบ้านกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยอมรับตามตรงว่าคือตอนแรก
อืม
ไม่ได้คิดว่ามันจะยากมากแต่พอเราไปเล่นจริงๆด้วยกล้องด้วยอะไรต่างๆนานาสถานการณ์หลายๆอย่างคือมันทำให้เราแบบกดดันอะไรเงี้ยมันก็ยากนิดนึงแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยก็แบบพี่มีนก็ให้คำแนะนำ
อืม อา
ผู้กำกับต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็คือแบบช่วยทำให้เราแบบ
อืม
ผ่อนคลายมากขึ้น
อา
เราก็ได้แบบเป็นตัวเองมากขึ้นใช่
อืม
แล้วอย่างตัวเราอ่ะ ให้กำลังใจตัวเองยังไง
ตอนที่เราช่วงมันยากมากๆกดดันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกว่าสู้ดิมันความฝันเรานะอะไร
ก็จะคิดถึงแบบ ตอนที่แบบเราแบบมานั่งดูตัวเองเล่นในทีวีอย่างเงี้ยหรือแบบแฟนคลับมาดูเราในทีวีอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้หรอกว่าแบบสถานการณ์ของเรานะตอนถ่ายมันเป็นยังไงคือเขาจะรอดูเราตอนที่อยู่ในจอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ อา อา
ใช่ผมก็จะคิดถึงแฟนคลับอย่างตลอดเลยครับแบบอยากให้แฟนคลับแบบมีความสุขอยากให้แฟนคลับยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาแล้วอย่างจากที่ มีนอะเราเริ่มคลิกกับเขาตอนไหนตอนที่เจอกันแล้วแบบต้องเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ย
จริงๆคือก่อนอันนี้ปิงก็รู้จักพี่มีนระดับหนึ่งเงี้ยเพราะว่า
อา
พอมาเล่นด้วยกันก็คือแบบเอ้าแบบได้มา cast กับพี่มีนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหลังจากนั้นก็แบบคุยกันมากขึ้นแล้วก็ค่อยแบบ
อา อืม
ค่อยๆสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็คลิกกันไปเลย
คลิกกันได้ตั้งแต่แรกๆเลยไม่มีจังหวะแบบเออเขินอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ
ใช่คลิกเลยใช่ มันก็เก่งๆตอนแรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็คือแบบ
เออ
สนิทกันเลย
อา
สนิทเลย ตอนนี้อ่ะสนิทแบบเกินร้อยนะตอนนี้เออ
เออเนี่ยแล้วพอสัมภาษณ์คนเดียวก็จะเขินพูดน้อยไม่เหมือนตอนที่สัมภาษณ์คู่เขา
จริงเหรอ
เออ <laughs> อะแล้วความยากที่สุดของการเป็นนักแสดงของเราคืออะไรที่แบบถ่ายมาแล้วแบบเจอมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
น่าจะแบบ ตอนที่เราแบบ เล่นแล้วมันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเล่นแล้วแบบมันไม่ได้ตามที่เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นช่วงเวลาที่เรากดดันคือเป็นช่วงเวลาที่แบบเราเครียดมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ทุกคนก็คือต้องมารอเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็กดดันตอนนั้นคือเรียกได้ว่ายากสุดแล้วฮะ
เออๆ เออจำได้ไหมว่าเป็นฉากประมาณไหน
โอ้จำยังไม่ได้
<chuckles> เพราะยากทุกอันเปล่า
จำไม่ได้ จำไม่
<chuckles> เพราะยากหมดเลย
คือแรกๆก็ยากทุกวันครับใช่
อืมอา พอเรามาเป็นนักแสดงแล้วเราเห็น passion เห็นจุดมุ่งหมายแบบเต็มที่ของเราอะไรเงี้ยพอผลงานมันออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับก็ผมก็จะทำงานในวงการต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้แบบดูผลงานผมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับหลังจากนี้เนาะก็รอดูผลงานเป็นนักแสดง
ครับผม ใช่ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยครับ
ได้ครับครับ